หลายปีที่ผ่านมา ดี เจ ไอ เป็นผู้บุกเบิกในการเสริมศักยภาพให้กับองค์กรด้วยเทคโนโลยีโดรน รวมถึงได้มีการปรับปรุงทางด้านความปลอดภัย ตลอดจนประสิทธิภาพในการทำงานในหลากหลายอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีโดยฉับพลัน ส่งผลถึงการขาดแคลนนักบินซึ่งผู้มีประสบการณ์ เพื่อตอบสนองความต้องการ ขอแนะนำ DJI Flight Simulator ระบบฝึกหัดนักบินโดรนภาคพื้นที่ทำให้การฝึกฝนเป็นเรื่องง่าย เข้าถึงได้และเสมือนจริง ซอฟต์แวร์ใช้งานบน Windows เปิดโอกาสให้นักบินที่สนใจ เชื่อมต่อซอฟต์แวร์เข้ากับรีโมทคอนโทรลเลอร์ของ ดี เจ ไอ รุ่นที่รองรับ ได้สัมผัสฉากทัศน์ที่หลากหลายของการฝึกบิน ซอฟต์แวร์ประกอบด้วยการฝึกบิน สาม รูปแบบ เพื่อให้ผู้ใช้ได้มีโอกาสพัฒนาทักษะการบินโดรน ได้ตามความต้องการของแต่ละลักษณะงานการฝึกทักษะประกอบด้วยบทเรียนการฝึกบินขั้นพื้นฐาน เช่น การฝึกขึ้นบิน และบินในท่าทางต่างๆ รูปแบบการบินอิสระมีไว้สำหรับนักบินที่ต้องการฝึกบินจากภาพเสมือนจริง ที่มีการบินผ่านสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย สำหรับผู้ซึ่งต้องการฝึกบินในลักษณะพิเศษ สามารถเลือกใช้ Go to Module เพื่อฝึกฝนทักษะสำหรับงานเฉพาะทาง เช่น งานการตรวจสอบสายส่งไฟฟ้าเป็นต้น Flight Simulator ออกแบบให้มีการตอบสนองในการบินต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ เสมือนจริงตามโดรนในแต่ละรุ่น ทำให้ผู้ใช้สามารถฝึกซ้อมโดยไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย และผลจากความผิดพลาดในการบังคับ โหมดการบินเหมือนกันกับการบินโดรนจริง ได้แก่ Position Mode Sport Mode และโหมดที่ท้าทายความสามารถ Attitude Mode พี โอ วี ห้า รูปแบบ รวมไปถึง Pilot First Person View หรือ เอฟ พี วี Remote Control View และ Drone เอฟ พี วี เปิดโอกาสให้ผู้ใช้สัมผัสประสบการณ์เสมือนนำตัวเองเข้าไปอยู่ในการบินจริง ด้วยการใช้การคำนวณทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อน Flight Simulator สามารถจำลองสภาวะการที่หลากหลาย เช่นการบินในเวลากลางวันและกลางคืน การบินในพื้นที่ลมผันผวน ตลอดจนการบินในลักษณะสภาพอากาศต่างๆ การรองรับรูปแบบการบินของโดรน ดี เจ ไอ หลากหลายรุ่น ทำให้ผู้ใช้สามารถฝึกฝนการบินด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม ตราบใดที่องค์กรยังคงใช้งานเทคโนโลยีโดรน ความต้องการนักบินที่มีประสบการณ์ย่อมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Flight Simulator ได้สร้างมาตรฐานใหม่ในการฝึกฝนนักบินโดรน และส่งผ่านไปยังนักบินอาชีพรุ่นต่อไป